สวัสดีครับนักเรียนกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ครูจะมาสอน เรื่อง ที่เกี่ยวกับเศษส่วนนะครับ ซึ่งเป็นถ้าเปรียบเทียบเนื้อหาก็คือตอนนี้มันอยู่ในม.1 เทอม 1 วิชาเพิ่มเติมนะครับ หรืออาจจะอยู่บางโรงเรียนก็อาจจะอยู่ในวิชาพื้นฐานนะครับ ทีนี้เดี๋ยวมาลองดูกันเลยนะครับ หัวข้อก็คือการบวกลบเศษส่วนที่เป็นจำนวนคละ หรือบางทีอาจจะมีจำนวนเต็มหรือเศษส่วนแท้เศษส่วนเกินผสมอยู่ในนั้น เดี๋ยวมาลองกันโดยดูเลยว่าจะทำยังไงครับ มา ตัวอย่างแรกนะครับที่ครูเตรียมมานะครับ ข้อแรกก็คือ ข้อ 1 ลบ3เศษ4ส่วน5บวกด้วย2เศษ3ส่วน10นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย โจทย์ข้อนี้วิธีเฉลยมันมีหลายวิธีมาก หนึ่งก็คือวิธีทำให้มันเป็นเศษเกินแล้วก็เอามาบวกลบทำให้ตัวส่วนเท่ากัน 2 วิธีแยกจำนวนคละออกเป็นจำนวนเต็มแล้วก็ เป็นเศษส่วนแล้วก็จับ แต่ละกรุ๊ปเนี่ยมาบวกกัน นะครับเดี๋ยวครูขอใช้วิธีที่2แล้วกันนะครับ เพราะว่า ตามหนังสือสสวท ลองดูวิธีนี้ดู ขั้นที่1ครับเราก็จะแยก จำนวนคละ2ตัวนี้ออกจากกัน ตัวนี้ แยกแล้วนะ แยกจะกลายไปเป็นลบ3ลบ4ส่วน5ตัวแรก บวกกับตัวที่2ครับ อยู่ในกรอบสีแดงครับตัวที่2ครูจะพยายามเอาเครื่องหมายมาด้วยเลยนะครับ ถ้ามันเป็นลบก็ครูก็ต้องตีกรอบสีแดงใส่เครื่องหมายลบนะครับ ตัวที่2ก็จะเป็น2บวก3ส่วน10นี่คือความต่างของการแยกนะครับ ถ้าจำนวนคละติดลบเวลาแยก ก็สามารถแยกเป็นลบกับลบได้เลย ส่วนในกรอบสีแดงถ้าของเรามันเป็นบวก ก็คือ2เศษ3ส่วน10เนี่ยก็แยกเป็น2บวก3ส่วน10ธรรมดา ขั้นตอนที่2ครับเราจะ เอากลุ่ม ที่เป็นจำนวนเต็มเนี่ยครูมาร์คสีเขียวไว้เนี่ย เอามาอยู่ด้วยกัน ก็จะกลายไปเป็นลบ3ใส่วงเล็บนะจะได้เป็นระเบียบ บวก2แล้วก็ นี่คือกรุ๊ปของ จำนวนเต็ม ทีนี้อันต่อมาเดี๋ยวครูขีดออกก่อนว่าตัวนี้ครูเอามาแล้ว ต่อมาครูจะเอาเศษส่วนครับมาอยู่ด้วยกัน อีกกรุ๊ปหนึ่งคือกรุ๊ปเศษส่วน ตัวแรกก็คือเดี๋ยวใส่วงเล็บก่อนนะครับลบ4ส่วน5อีกตัวหนึ่งคือ3ส่วน10สังเกตเครื่องหมายลบ ตรงนี้ครูจะเขียนลบ แต่ถ้าเป็นบวก เราไม่จำเป็นต้องเขียนก็ได้นะครับ และสุดท้าย2กลุ่มนี้เอามาบวกกัน ครูลบเส้นออกนะเดี๋ยวตาลาย โอเคครับแล้วก็สุดท้ายจำนวนเต็มกับเศษส่วนเนี่ยก็คือเอามารวมกันครับ มาเดี๋ยวเรามาคิดก้อนจำนวนเต็มก่อนแล้วกันลบ3บวก2ก้อนนี้ได้ลบ1ครูชอบวงเล็บแบบเหลี่ยมๆนะจริงๆใส่วงเล็บโค้งก็ได้นะครับ บวกกับลบ4ส่วน5บวก3ส่วน10เนื่องจากตัวส่วนมันยังไม่เท่ากันเพราะฉะนั้น เดี๋ยวทำตัวส่วนให้เท่ากันนิดนึงนะครับก็จะเป็น เดี๋ยวครูสมมตินี่คือกระดาษทดแล้วกันเนาะนี่คือการทด ทำยังไงตัวส่วนถึงจะเท่ากันก็จะเป็นลบ4ส่วน5เอาตรงนี้มาทด บวกกับ3ส่วน10เจ้าลบ4ส่วน5นี่ขอคูณ2เข้าไปเพื่อให้ตัวส่วนกลายไปเป็นเลข10ส่วน10เนี่ยไม่ต้องคูณอะไรเพราะว่ามันเป็นเลข10อยู่แล้วเพราะฉะนั้นของใหม่กลายไปเป็นลบ8 4 2เป็น8ส่วน2 5เป็น10บวก3ส่วน10เนื่องจากตัวส่วนเท่ากันแล้วเนาะ เราสามารถนำลบ8กับนำ3มาบวกกันได้เลยก็จะเป็นลบ8บวก3ส่วน10เขียนตัวเดียวก็พอครับ ลบ8บวก3ได้ลบ5ส่วน10โอเค สรุปแก๊งเศษส่วนได้แล้ว มันคือลบ5ส่วน10ทีนี้ขั้นตอนสุดท้ายครับเราจะเอากลุ่มของจำนวนเต็มกับเศษส่วนเนี่ยมารวมกันเป็นก้อนเดียว มีหลักการอยู่ว่าถ้ามันเป็นเครื่องหมายด้วยเดียวกันน่ะเอามารวมกันได้เลย เช่น ตัวนี้ติดลบ เศษส่วนก็ติดลบอีกแสดงว่า2ตัวนี้สามารถเอามารวมกันหรือพูดง่ายว่าเอามาเขียนต่อกันเป็นจำนวนคละได้เลยครับ มารวมร่างได้เลยนะเพราะติดลบทั้งคู่ก็จะเป็นลบ1เศษ5ส่วน10เครื่องหมายลบเขียนครั้งเดียวก็พอนะครับ แต่ทีนี้เราดูเราเห็นว่าเจ้า1เศษ5ส่วน10เนี่ย5กับ10เนี่ยมันสามารถตัดทอนให้มันเป็นเศษส่วนอย่างต่ำได้ต่อนะครับก็จะเป็น1ใช้ไม้5ตัดเลยก็5 1 5 5 2โอเคกลายเป็น1เศษ1ส่วน2ก็ เรียบร้อยครับนี่คือตัวอย่างที่1 ใครไม่ทันสามารถกดรีเพย์ได้อีกรอบนะครับว่าตรงไหนมาจากอะไร มาข้อที่2ครับ ขั้นแรกเนาะครูก็จะตีกรอบตรงนี้ ทีนี้ดูดีๆนะเวลาครูตีกรอบตัวด้านหลังนี่ครูตีกรอบเอาเครื่องหมายไปด้วยเลยนะครับ ขั้นแรกก็คือแยกจำนวนคละออกเป็น2ส่วนก็คือส่วนหน้ากับส่วนหลังจำนวนเต็มกับเศษส่วนนั่นเองนะเนื่องจาก ข้อนี้มันติดลบทั้งคู่เวลาแยกก็ต้องติดลบนะครับ บวกกับอีกแก๊งหนึ่ง กลุ่มนี้ติดลบทั้งคู่เนาะก็จะเป็นลบ3ลบ1ส่วน6โอเคขั้นต่อไปคือ เอาจำนวนเต็ม มาอยู่กับจำนวนเต็ม เศษส่วนมาอยู่กับเศษส่วน สังเกตไหมตรงกลางครูเขียนเครื่องหมายลบตลอดเลย อ๋อขออภัยเครื่องหมายบวกตลอดเลย ครูไม่ได้เขียนลบนะครับ เขียนบวกตลอดเลย มา จำนวนเต็ม มาอยู่ข้างหน้า เศษส่วนไปอยู่ข้างหลังไป จำนวนเต็มก็จะมีลบ5กับ ลบ3บวกกันเสมอนะของครูเนี่ย อันนี้เหมือนกันพวกเศษส่วนเตรียมวงเล็บไว้เลยบวกกันเอาไว้รอ มาเอามาเติม เวลาเอามาถ้าเครื่องหมายลบต้องเขียนด้วยนะครับเป็นลบ5ส่วน12ทีนี้ เทคนิคนิดนึงเครื่องหมายลบเนี่ยมันสามารถอยู่ได้3ที่นะก็คือ1อยู่ตรงกลางเห็นไหมแบบนี้คืออยู่ตรงกลางเลยตรงกับขีดเศษส่วน แบบที่2ก็คืออยู่กับเลขตัวด้านบนหรือตัวเศษนั่นเอง หรือแม้กระทั่งลงไปอยู่กับ12ก็ได้ต้องเลือกอยู่แต่ครูแนะนำว่าเรื่องนี้อยู่ข้างบนไปอยู่กับตัวเศษละกัน จะง่ายต่อการคำนวณ โอเคตัวต่อมาตัวนี้ลงมา เป็นลบ1ส่วน6โอเคครับ ต่อไปคือเราจะทำจำนวนเต็มก่อน เพราะมันง่ายกว่า ลบ5บวกลบ3อันนี้คงไม่ต้องทดเนาะได้ ลบ8บวกกับ กรุ๊ปเศษส่วนเหมือนเดิมตอนนี้มันตัวส่วนไม่เท่ากันเดี๋ยวเราเอาออกไปทด เป็นลบ5ส่วน12บวกกับลบ1ส่วน6เนื่องจากตัวส่วนไม่เท่ากันตัวหนึ่งเป็น12ตัวหนึ่งเป็น6ก็คูณ2เข้าไปที่นี่ด้านหลังเลย สาเหตุที่คูณ2เพราะว่าเราอยากให้6เนี่ยกลายเป็น12มันจะได้ตัวส่วนเท่ากันแล้วก็บวกกันได้ มาของใหม่เป็นลบ5ส่วน12บวกกับลบ2ส่วน12ตอนนี้บวกกันได้แล้วเพราะว่าตัวส่วนเท่ากันบวกกันได้เลยนะครับอันนี้คิดในใจได้เลยค่อนข้างง่าย มาเป็นลบ7ส่วน12เรียบร้อยแก๊งเศษส่วนของเราลบ7ส่วน12เนื่องจากทั้งคู่ ติดลบด้วยกันเพราะฉะนั้นเวลาตอบสามารถตอบรวมกันได้เลยก็จะเป็นลบ8เศษ7ส่วน12แล้วก็เจ้า7ส่วน12เนี่ยมันเป็นเศษส่วนอย่างต่ำแล้วก็ไม่สามารถตัดได้เพิ่มนะครับ มาข้อต่อไปครับ ลบ9เศษ7ส่วน8บวกกับ4เศษ3ส่วน16ทีนี้เดี๋ยวครูขอเพิ่มเลขเข้าไปหน่อยนะขอเป็น14ไปเลยแล้วกัน14เดี๋ยวจะเพิ่มความยากหน่อยแล้วกันเพราะว่าเลขหลักเดียวเบื่อและเป็นเลข2หลักเลยแล้วกัน มาวิธีทำ เหมือนเดิมครับแยกตัวนี้ออกเป็น2ก้อนเป็นลบ9ลบ7ส่วน8บวกกับนะตรงกลางของครูเป็นบวกเสมอเลยนะ แต่ย้ำอีกทีโจทย์ที่เฉลยมาเนี่ย มันใช้วิธีอื่นเฉลยได้นะครับ แล้วแต่ชอบเลย จริงๆก็อยากสอนหลายวิธีนะครับแต่ครูลองแล้ว สอน3วิธี2วิธีเนี่ยสุดท้ายมันจะงงเลือกวิธีที่ดีที่สุดละกัน ก้อนที่2ครับครู ตีกรอบใส่เครื่องหมายบวกด้วยนะเอาลงมาเป็น14บวก3ส่วน16อย่าลืมนะคนที่มีโจทย์ข้อนี้อยู่ดีครูจงใจเปลี่ยนโจทย์ให้มันเป็นเลข14เฉยๆนะ สเต็ปต่อมาครับ เอาจำนวนเต็มมาอยู่กับจำนวนเต็มใส่วงเล็บรอเลย สุดท้ายครูก็ต้องเอาบวกกันอยู่ดีนะครับ แล้วก็แก๊งเศษส่วนไปอยู่ด้วยกัน แก๊งเศษส่วนไปอยู่ด้วยกันครับบวกเสมอนะครับของครู ตรงกลางก็บวก จำนวนเต็มมาอยู่ด้วยกันเป็นลบ9กับ14จำนวนเต็ม อันนี้เศษส่วน เศษส่วนมีใครบ้าง ก็มีลบ7ส่วน8กับ3ส่วน16เหมือนเดิมครับก้อนเศษส่วนโจทย์ชอบเอาตัวส่วนที่มันไม่เท่ากันมาให้เราทำเราก็ออกไปทดข้างนอก ตัวนี้คือกระดาษทด เป็น7ส่วนลบ7ส่วน8กับ3ส่วน16บวกกันอยู่ตัวส่วนไม่เท่ากันต้องทำให้เท่ากันให้ได้ก็คูณ2แล้วกัน เป็นเท่าไหร่เอ่ยเป็นลบ14ส่วน8บวกกับ3ขออภัยครับข้างล่างส่วนไม่ใช่ส่วน8แล้วนะคูณ2แล้วเป็น16 3ส่วน16บวกกันได้ลบ11ส่วน16เอามาเติมเลยครับ จำนวนเต็มลบ9บวก14ได้เท่าไหร่ลบ9บวก14ได้5บวกกับเศษส่วนที่เราเพิ่งคิดได้เมื่อกี้คือลบ11ส่วน16เอาละจุดพีคมาแล้วครูจงใจแก้ให้มันมาถึงจุดนี้แล้วครับ ตอนจบครับนักเรียนจะเอา5ไปรวมกับลบ11ส่วน16เลยเนี่ย มันไม่ง่ายเหมือนข้อเมื่อกี้ที่ผ่านมา สาเหตุเพราะว่า ด้านหน้าจำนวนเต็มมันเป็น5ธรรมดาครับมันไม่ใช่ลบ5ถ้าลบด้วยกันทั้งคู่เนี่ยโอเคครับมันเป็นลบ5เศษ11ส่วน16ได้ แต่ปัญหาคือมันไม่ใช่ลบไงข้อนี้ครูเราบอกนะ มันเป็น5ธรรมดา เพราะฉะนั้น ถ้ามันจะรวมได้มันต้องเป็นเครื่องหมายเดียวกันครับถ้าเป็นบวกก็ต้องบวกด้วยกันทั้งคู่ แต่ตัวนี้ด้านหลังดันติดลบซะงั้น เพราะฉะนั้นเลข5ครูขอแบ่งเป็น5ขออภัยครับเป็น4บวก1ทำไมต้องแบ่ง เพราะครูจะเอาเจ้าเลข1สีน้ำเงินเนี่ย ไปบวกกับ ตัว เศษส่วนที่อยู่ด้านหลังครับ เนี่ยไปบวกกับตัวนี้ เลข5นะเลข5มันยอม แบ่งออกมา1ก็คือ5แปลงร่างเป็น4บวก1แล้วจะเอาเลข1ไปช่วยกรุ๊ปข้างหลังเขา ทำไมเลข1ถึงจะมาช่วยตัวนี้ มันจะมาช่วยบวกเพื่อไม่ให้ด้านหลังติดลบ พอไม่ติดลบ เลข2ก้อนนี้ก็คือเลขเศษส่วนกับเลขจำนวนจริงมันจะได้รวมเป็นจำนวนคละได้แบบง่ายๆนะ ทีนี้ ตามหลักการเนาะทางคณิตศาสตร์เนี่ยเจ้าบวกเจอลบเนี่ยถ้าท่องแบบง่ายๆบวกเจอลบมันจะได้ ลบใช่ไหมครับ บวกจะลบได้ลบ1อยากไปลบกับ11ส่วน16แต่เนื่องจาก1ไม่ใช่ตัวเศษส่วน16เพราะนั้นมันจะต้องคูณด้วย16ส่วน16เข้าไป เดี๋ยวครูขอขึ้นทางนี้ต่อนะเดี๋ยวที่ไม่พอแล้ว ก็จะกลายไปเป็น4บวก16ส่วน16ลบ11ส่วน16เดี๋ยวครู ใส่วงเล็บหน่อย กรุ๊ปเศษส่วนก็อยู่กับกรุ๊ปเศษส่วนใส่วงเล็บแยกให้เห็นชัดๆ คิดในวงเล็บเศษส่วนก่อนเพราะเลข4มันง่ายอยู่แล้ว16ลบ11ก็เหลือ5ส่วน16โอเค4กับ5ส่วน16เนื่องจากมันเป็นเครื่องหมายเดียวกันเนาะคือทั้งคู่ก็ต่างเป็นบวกไม่ได้ติดลบเอามารวมกันได้นะครับเป็น4เศษ5ส่วน16เรียบร้อยครับ ทีนี้ ข้อต่อไป ครูขอแต่งโจทย์ขึ้นมาเองแล้วกันครูว่าอันนี้มันง่ายไปเราทำบ่อยแล้ว สมมตินี่คือข้อ4อันใหม่นะครับ ครูขอลองเป็นโจทย์ตัวนี้แล้วกันเนาะ7เศษ9ส่วน20ลบกับ2เศษ7ส่วน8เลยแล้วกัน วิธีทำ7แยกเป็น7บวก9ส่วน20แล้วก็ บวกกับลบ2ลบ7ส่วน8ขั้นต่อไปคือเอาจำนวนเต็มมาอยู่กับจำนวนเต็มก็จะเป็น7มาอยู่กับลบ2สังเกตไหมครูใส่วงเล็บตลอดนะ มา ครูพูดเยอะเสียงหาย ต่อไป อันนี้แก๊งจำนวนเต็ม ต่อไปแก๊งเศษส่วน แก๊งเศษส่วนก็จะมี 9ส่วน20สังเกตไหมครูไม่ได้เขียนเครื่องหมายบวกนะครับ บวกกับลบ7ส่วน8แต่ถ้าเลขมันติดลบเนี่ยต้องเขียนด้วยเดี๋ยวครูซูมเข้าไปนิดนึง เดี๋ยวคิดจำนวนเต็มเลยง่ายอยู่นะครับ7บวกลบ2ได้5อ้าว5มาอีกแล้วเมื่อกี้ก็5ตั้งโจทย์ เจอเลขเดิมๆเนาะ บวกกับแก๊งเศษส่วนครับ9ส่วน20บวก7บวกลบ7ส่วน8มาคิดข้างนอกทด เป็น9ส่วน20บวกกับ ลบ7ส่วน8ทำไงส่วนถึงจะเท่ากันทีนี้ ถ้าคิดไม่ออกให้หาคอรนอนะครับ คอรนอน่าจะเป็น40เพราะฉะนั้นตัวนี้ต้องคูณ2นะครับ ตัวนี้ คูณ5จะเป็นเท่าไหร่ของใหม่เป็น18ส่วน40บวกกับ7 5 35แต่แบบติดลบนะครับ8 5 40โอเคตัวส่วนเท่ากันแล้วบวกกันได้ข้อนี้เป็นลบ17ส่วน40ครับ18บวกกับลบ35ได้ลบ17ส่วน40มาเอามาเติมขณะนี้เศษส่วนได้แล้ว ลบ17ส่วน40เจอโจทย์ที่รวมกันไม่ได้อีกแล้ว ก็คืออันนึงเป็นบวกอันนึงเป็นลบ แต่เสียดายเนาะมันเป็นเลข5เสียดายยังไงเพราะว่ามันก็สอนไปแล้วเมื่อกี้เลข5แยกเป็น4บวก1บวกกับลบ17ส่วน40แล้วครูขอใส่วงเล็บครอบตัวนี้ เพราะเดี๋ยวจะเอา1ไปช่วยด้านหลังเลย1ขอคิดแบบเร็วๆแล้วนะ1แปลงร่างไปเป็น40ส่วน40มายังไงเพราะว่าทำตัวส่วนให้เท่ากันคูณ40ทั้งบนและล่าง บวกกับลบ17ส่วน40ของใหม่สรุปเป็น4บวกกับในวงเล็บ เป็น23ส่วน40สรุปข้อนี้ตอนนี้เป็นบวกทั้งคู่แล้วรวมกันได้เป็น4เศษ23ส่วน40โอเค ทีนี้หลังจากนี้นี่ครูจะ สาธิตว่า ถ้าเราทำโจทย์แล้วตอนจบเราไปเจอคำตอบแบบนี้เราจะทำยังไงนะครับ มาตัวอย่าง ถ้าคำตอบสุดท้ายเราได้แบบนี้ครับสมมตินะ7เศษ23ส่วน12แบบนี้ แน่นอนด้านหลังจำนวนคละเนี่ยมันไม่น่าจะเป็นเศษเกินเนาะ ถ้าเราจะไปตอบแบบนี้ โอกาสที่จะครูเขาจะกาผิดเนี่ยมีแน่ลองคิดดูครับว่าทำยังไง ครูเติมน้ำนะ จริงๆถามว่าถ้าเรามั่นใจว่าเราคำนวณถูกแล้วก็ ถ้าครูว่าใจดีนะเขาจะให้ก็ได้ มาแต่ถ้ามันไม่ใช่ครับ <coughs> ด้านหลังเนี่ยมันเป็น เศษเกินนะครับเราจะมาแปลง23ส่วน12ไปเป็นจำนวนคละก่อนครับมาก็จะเป็น23หาร12รับ1เหลือ11นั่นหมายความว่าเจ้า23ส่วน12เนี่ยกลายร่างไปเป็นจำนวน1เศษ11ส่วน12ครับ แล้วเราค่อยเอา7กับ1ไปบวกกันเลยกลายไปเป็น8เศษ11ส่วน12เป็นต้นนะครับ ติดลบก็คิดแบบเดียวกันนะครับ เช่นข้อนี้ ถ้ามันเป็นลบครูแค่เติมเป็น ลบ8แค่นั้นเองถ้าโจทย์เป็นลบนะ โอเคทีนี้ ลองตัวอย่างที่2ดูสมมติเราเจอคำตอบ ลบ25เศษเท่าไหร่ดี36ส่วน5แล้วกันเนาะ โอ้มีแต่เลข5ลองดูจะได้เท่าไหร่ครับ ติ๊กตอกติ๊กตอกกด stop ไว้ก็ได้นะใครที่ กำลังนั่งทำอยู่ ทำได้ยังครับ มาเดี๋ยวครูพาทำเนาะ ก่อนอื่นเอา25ออกมาก่อนจะได้ไม่เกะกะเป็นลบ25แยกเลยเราเรียนแยกกันเนาะมันสามารถแยกเป็น ตัวนี้ได้ ทีนี้เราจะเปลี่ยน36ส่วน5เนี่ยเป็นจำนวนคละนะครับก็จะเป็น36ส่วน5เครื่องหมายลบไม่ต้องมาก็ได้นะครับ เป็นเท่าไหร่5 7 3 5เหลือเศษ1โอเค เพราะฉะนั้นแปลงร่างไปเป็นจำนวน7เศษ1ส่วน5 แล้วจากนั้นเราก็เอา25กับลบ7เนี่ยมารวมกันเป็นเลขเดียวเลยครับก็จะกลายไปเป็นลบ25ลบ7ได้ลบ32นะครับ เราก็เศษ1ส่วน5เรียบร้อย เพราะฉะนั้น ถ้าเจอโจทย์แบบนี้ก็หวังว่าจะทำได้เนาะโจทย์จำนวนคละ หาก นักเรียนมีข้อสงสัยเกี่ยวกับการบวกลบเศษส่วนที่เป็นจำนวนคละก็สามารถ inbox มาถามในเพจนายตะวันหรือใต้โพสต์ YouTube นี้ได้เลยนะครับ โอเคครับ แล้วหวังว่าจะเจอกันใหม่นะครับ หวังว่าจะติดตาม อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามด้วยนะครับ ทั้งเพจแล้วก็ช่อง YouTube ครับ ขอบคุณมากครับที่ดูจนถึงตอนจบครับ สวัสดีครับนักเรียน